พร้อมขึ้นชกแล้วสำหรับคู่ชกที่ 5 ของรายการ 10fight10 ซีซั่น 2 อย่างแน็กชาลีจากทีมไวท์ปะทะเจมส์กิจเกษมจากทีมแบล็คหวานใจสุดหล่อของโฟกัสจีรกุล ในคู่ชกพิกัดน้ำหนัก 69.9 กิโลกรัม ที่พร้อมปล่อยหมัด งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ หลายคนรอลุ้นเพียบว่าบนสังเวียนนี้ใครจะชกได้ดุเดือดและเอาชนะไป ล่าสุดได้มีการปล่อยภาพเตรียมพร้อมก่อนชกมาให้แฟนๆ ได้ดูกันแล้ว โดยเป็นภาพขณะชั่งน้ำหนักที่ทุกคนรอคอย โดยแน็กชาลีชั่งได้ 69.5 กิโลกรัม ส่วนเจมส์กิจเกษมชั่งได้ 70.2 กิโลกรัม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหน่วยก้านของทั้งคู่นั้นสูสีกินกันไม่ลงมีแววดีทั้งคู่ แต่ที่ทำเอาแฟนๆ โฟกัสสุดๆ ก็เห็นจะเป็นรอยสักของหนุ่มแน็กนี่แหละค่ะ เพราะช่างอลังการเหลือเกิน เรียกว่าจัดเต็มแทบทุกพื้นที่ มาเต็มทั้งปลาคาร์ฟ ขนนก ดอกไม้ จนอดสงสัยไม่ได้ว่าอันนี้รอยสักจริงหรือแค่แทททู เรียกว่าไม่ทิ้งคอนเซปต์สายฮา แค่ชั่งน้ำหนักก็เรียกรอยยิ้มได้แล้ว นอกจากนี้แฟนๆ ยังบอกด้วยว่าดูจากท่าตั้งการ์ดแล้วหนุ่มแน็กท่าได้มาก โดยแน็กชาลีและเจมส์กิจเกษมจะขึ้นชกในเวลา 2 ทุ่มของวันนี้